ตัวนี้มีเลือดของเคียน่าแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าเพื่อนมากๆนะครับ ตัวดำๆข้างๆเนี่ยนะครับ อายุ แปด เดือนนะ แต่เจ้าตัวขาวๆเนี่ยเพิ่ง ห้า เดือนนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับวัวสายพันธุ์เคียน่านะครับ ก็ได้มีคนที่สนใจเกี่ยวกับวัวสายพันธุ์เคียน่าในบ้านของเราเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีคำถามมานะครับว่าไอ้เจ้าวัวเคียน่าเนี่ยมันสามารถผสมได้กับสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีการเจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับ อยากดูผลงานของมันนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ดับเบิลดี เคียน่าฟาร์มนะครับ ได้ส่งข้อมูลนี้มาให้นะครับ ซึ่งเจ้าวัวตัวสีขาวที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะมีอายุเพียง ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าสีดำๆนะครับ ที่มีอายุ แปด เดือนที่ไม่มีเชื้อของเคียน่าเลยนะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยมีเชื้อเคียน่าแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยนะครับมีเลือดบราห์มันกับเลือดเคียน่าเนี่ยนะครับอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอาแม่เขาเนี่ยมาผสมกับพ่อพันธุ์บราห์มัน นะครับที่เป็นเลือดร้อยนะครับ ดังนั้นลูกออกมาจึงมีเลือดเคียน่าแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบราห์มัน จะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการเจริญเติบโตแม้มี เปอร์เซ็นต์เลือดของเคียน่าเพียงน้อยนิดก็ตามนะครับ ก็ทำได้ในพันธุกรรมที่ถือว่าส่งพันธุกรรมได้ดี นะครับ ในเรื่องของการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ เทียบกันดูเห็นไหมครับ พวกสีดำเนี่ยแปดเดือนนะครับ แต่ไอ้เจ้าตัวขาวบราห์มันที่หันหน้ามาเนี่ยมีอายุ แปด เดือน มีอายุเพียง ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ เพิ่งออกนมมาเลยนะฮะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าลำตัวเนี่ยมันมีลำตัวที่ยาวขึ้นเห็นไหมครับ สังเกตดูไหมแล้วก็กล้ามเนื้อกล้ามขาเนี่ยนะครับมาเต็มนะครับ พูดได้ว่าวิวัฒนาการของเจ้าลูกผสมเคียน่าแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ มาอย่าง สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวลงรายละเอียดลึกยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันครับ สวัสดีครับ